อ่างศิลาชาแนล ขอนำเสนอ ผีไอ้เอ็ม หนีนรกมาเกิด ในวันประตูนรกจะเปิดออก ปลดปล่อยดวงวิญญาณ และสัมภเวสีทั้งหลายให้ขึ้นมายังโลกมนุษย์ เพื่อมารับส่วนบุญส่วนกุศล จึงเกิดเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาเพื่อทำบุญให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ซึ่งเชื่อกันว่าดวงวิญญาณที่ขึ้นมาจากนรกนั้น จะมีเวลาได้บุญเพียงแค่ 2-3 ชั่วโมงเท่านั้น ก่อนที่ประตูนรกจะปิดลง ในช่วงเวลาตี 5ยายพรและลูกสาวนางน้อย สองแม่ลูก ได้จัดเตรียมห่อข้าวใส่ตะกร้าเอาไว้มีทั้งอาหารคาวหวานและผลหมากรากไม้หมากพลูเพื่อเตรียมไปทำบุญที่วัดตามประเพณีงานบุญ ยายพร พูดออกไปว่า แม่ว่าเอ็งอยู่ที่นี่แหละเอ็งกำลังท้องกำลังไส้อยู่ด้วย แม่น่ะไม่อยากให้เอ็งไปคนโบราณเขาถือกัน นางน้อยตอบไปว่า ไม่เป็นไรหรอกเจ้าแม่ปีที่แล้วนางนีก็ท้องยังไปวัดได้ ไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นเลย ยายพร ที่ได้ยินแบบนั้น ก็ไม่ได้ห้ามอะไร แต่แกก็อดเป็นห่วงกังวลไม่ได้ เมื่อสองแม่ลูกจัดเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้ว ทั้งสอง จึงเดินออกจากบ้าน มุ่งหน้าไปยังวัด พร้อมกับชาวบ้านคนอื่นๆแสงจากไฟที่สว่างไสวไปทั่ววัดพร้อมทั้งกระทงเครื่องเซ่นไหว้และห่อข้าวที่วางเรียงรายกันอยู่ น้อยและยายพรเดินตามกำแพงวัดจนมาถึงโกศอัฐิบรรพบุรุษของพวกตน นางน้อยได้นำห่อข้าวที่อยู่ในตะกร้าออกมาวาง ก่อนที่จะจุดธูปเทียน และพนมมือบอกกล่าวแก่บรรพบุรุษ ให้มารับเครื่องเซ่นไหว้ เหมือนอย่างเคยทุกๆปี เมื่อเหล่าผีที่มารับส่วนบุญส่วนกุศลในคืนนี้ เมื่อถึงเวลาต้องกลับสู่ภูมินรก ก็จะถูกพญามัจจุราชควบคุมดวงวิญญาณพากลับสู่แดนยมโลกเพื่อชดใช้กรรมต่อไป แต่ในคืนนี้ได้มีผีเร่ร่อนตนหนึ่งที่คิดจะหลบหนี มันมองซ้ายมองขวา ก่อนที่มันจะมองไปเห็นสาวท้องแก่ที่ยืนอยู่ไม่ไกล มันจึงฉวยโอกาสนี้ ที่จะสิงเด็กในท้องเพื่อหนีมาเกิด 16 ปีต่อมา เสียงรถมอเตอร์ไซค์แต่งท่อที่ดังกระหึ่มไปทั่วหมู่บ้าน ทำเอาชาวบ้านพากันสาปแช่ง จนต้องตะโกนด่าไล่หลังไอเอ็มที่ซิ่งรถมอเตอร์ไซค์มาด้วยความเร็ว สร้างความรำคาญให้พวกชาวบ้าน ไม่เว้นแต่ละวัน ตาชุ่มตะโกนด่าไปว่า มึงจะรีบไปตายหรือไงไอเอ็ม ตาชุ่มทั้งตะโกนด่าและสาปแช่ง เมื่อถูกไอ้เอ็มขับรถเฉี่ยวชน จนล้มไปกองกับพื้น แต่ไอ้เอ็มมันก็ไม่ได้สลดแต่อย่างใด ไอ้เอ็ม มันยังคงแว้นรถมอเตอร์ไซค์ต่อไป ไปไปมามาไม่สนใจใครและพวกชาวบ้าน ว่าจะเดือดร้อนกันแค่ไหน เย็นวันนั้นไอ้เอ็ม ได้นัดไอ้ดำเพื่อนซี้ มานั่งชนแก้วกันที่บ้าน โดยทั้งสองไม่สนใจเสียงด่าทอของตาชุ่มและพวกชาวบ้าน ที่บุกมาฟ้องนางน้อย แม่ของเอ็ม ที่เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ ตาชุ่มพูดไปว่า ผีตนไหนเกิดมาเป็นลูกของมึงอีนางน้อย ทำไมมันถึงนิสัยเสียแบบนี้ นางน้อยพูดกลับไปว่า ฉันขอโทษตาชุ่มกับพวกชาวบ้านทุกๆคนด้วยจ้ะ เดี๋ยวฉันจะอบรมมันเอง นางน้อยต้องขอโทษขอโพยกันยกใหญ่ กว่าตาชุ่มกับพวกชาวบ้านจะยอมพากันกลับ และเธอก็เดินมาต่อว่าลูกชายของเธอที่ชอบสร้างความเดือดร้อนให้แก่คนอื่น แต่เอ็มก็ทำเป็นหูทวนลมเหมือนอย่างเคย ไอเอ็มตอบไปว่า ก็ไม่เห็นมีใครตายสักหน่อย แม่จะบ่นอะไรหนักหนาหนวกหู ผู้เป็นแม่ ได้แต่ยืนถอนหายใจกับพฤติกรรมของลูกชาย พลางนึกถึงคำพูดของหลวงพ่อในวันนั้น ที่เคยทักไว้ว่าเอ็มไม่ใช่ลูกชายของเธอ และจะมีคนตามเอาตัวกลับไปตอนอายุครบ17 ปี ซึ่งนางน้อยก็ไม่รู้ว่ามันจริงเท็จแค่ไหน เมื่อมาถึงช่วงเวลากลางดึก นางน้อยกับยายพร ที่กำลังเตรียมของไปวัด เนื่องจากคืนนี้เป็นวันบุญข้าว ซึ่งนางน้อย ได้เดินมาหาลูกชายที่ยังคงนั่งกินเหล้าอยู่กับไอ้ดำ เพื่อชวนไปทำบุญที่วัด เพราะวันนี้เป็นวันเกิดของเอ็มด้วย ซึ่งเอ็มก็รับปากไปแบบส่งๆด้วย เพราะเขารำคาญแม่ของเขา จังหวะที่เด็กหนุ่มหันมายกเหล้าเข้าปาก เขาก็ต้องตกใจ เมื่อเห็นชายร่างสูงใหญ่ผิวเข้ม นุ่งกระโจงเบนสีแดง ในมือถือเหล็กสามง่ามแหลมคม ราวกับยมทูตที่เคยเห็นในหนังสือกำลังจ้องมองตาเขม็งมาจากด้านหน้าบ้านมุมมืด ทำให้เอ็ม รีบขยี้ตาแล้วเพ่งมองอีกครั้ง แต่ก็พบว่าร่างนั้นได้หายไปแล้ว เมื่อถึงเวลา เอ็มก็ได้ตามแม่กับยายไปที่วัด ด้วยสีหน้าบึ้งตึง แถมยังเดินเตะเครื่องเซ่นไหว้ที่วางอยู่ตามทาง เพื่อระบายอารมณ์ จนมาถึงโกศอัฐิบรรพบุรุษของครอบครัว ซึ่งเอ็มก็ยกมือไหว้แบบทรงๆก่อนจะเบี่ยงหน้าหนี อย่างเบื่อหน่าย ทันใดนั้น เอ็มก็หันเห็นชายนุ่งโจงกระเบนสีแดงอีกครั้ง ซึ่งคราวนี้ไอ้เอ็มถึงกับขนลุกซู่ เมื่อเห็นชาวบ้านเดินผ่านทะลุร่างของยมทูตไปแบบหน้าตาเฉยราวกับไม่มีใครเห็น และมีเพียงแค่เขาคนเดียวที่เห็นเท่านั้น ทำให้ไอ้เอ็ม เริ่มกลัวขึ้นมา ก่อนจะรีบเดินหนีไปทันที ไอ้ดำพูดไปว่าเอ็งตกใจอะไรของเอ็งทำเป็นคนอ่อนไปได้ เอ็มก็ตอบไปว่าแล้วมึงมีอะไรบอกกูวะ ดำบอกไปว่า คืนนี้ มีแข่งเงินดีด้วย แล้วมึงจะไปไหม เอ็มก็ตอบไปว่า ก็ไปสิวะ จะพลาดได้ไง พอพูดจบ เอ็มก็รีบเดินตามไอ้ดำออกจากวัดไป เพราะเขาไม่อยากอยู่ที่นี่นานๆ คืนนั้น บนถนนใหญ่ที่อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้าน ซึ่งถูกบรรดาสิงห์นักบิดยึดเป็นสนามแข่งรถมอเตอร์ไซค์ ท่ามกลางเสียงท่อดังที่บิดใส่กัน ดังไปทั่วบริเวณนั้น ก่อนจะตามมาด้วยเสียงเฮลั่นเมื่อคันที่เข้าเส้นชัยเป็นคันแรก นั่นก็คือไอ้เอ็ม เมื่อมาถึงรอบสุดท้ายที่เป็นรอบตัดสิน ไอ้เอ็มได้ออกตัวบิดจนสุดไมล์เพื่อหวังที่จะชนะเอาเงินเดิมพันให้ได้ ไอ้เอ็มหันไปเยาะเย้ยคู่ต่อสู้ที่ทำท่าจะแพ้ แต่พอหันกลับมามองที่ถนน เอ็มก็เห็นยมทูตร่างใหญ่ยืนจ้องตาเขม็ง ยมทูตพูดออกไปว่า หมดเวลาของมึงแล้ว ไอ้เอ็มที่ตกใจจนคุมสติไม่อยู่ เขาหักหลบกระทันหัน จนรถเสียหลักล้มถลายไปกับพื้น ท่ามกลางความตกใจของผู้คนที่มาอยู่ตรงนั้น เสียงเรียกชื่อดังมาแต่ไกลๆทำให้เขาได้สติขึ้นมา เอ็มค่อยๆยันตัวลุกขึ้น และพบว่าตามเนื้อตามตัวเต็มไปด้วยรอยแผล เขามองไปยังตรงหน้า ก็เห็นกลุ่มเพื่อนๆของตนกำลังยืนมุงดูอะไรบางอย่าง เอ็มเห็นไอ้ดำร้องตะโกนพร้อมกับเขย่าร่างของใครบางคน เขาค่อยๆเหลือบไปมอง ก็เห็นว่าร่างนั้นที่นอนคอพับอยู่ ก็คือตัวเขาเอง ไอ้เอ็มพูดไปว่าไอ้ดำกูอยู่นี่ เอ็มที่กำลังจะวิ่งไปหาไอ้ดำ แต่แล้วก็มีเชือกสีขาวเข้ามาพันรอบๆตัวเขาเอาไว้ ซึ่งเมื่อเขาหันไปมองก็เห็นร่างยมทูตตัวใหญ่กำลังยืนกำปลายเชือกเอาไว้ ไอ้เอ็มมองไปด้านหลังด้วยความตะลึง เมื่อเห็นประตูสีแดงขนาดใหญ่ที่มีเสียงร้องโหยหวน ดังออกมาราวกับเป็นนรกโลกัน เขาเห็นผู้คนเป็นจำนวนมากเดินเรียงแถวเข้าไปในประตูนั้น ยมทูตพูดออกไปว่า มึงต้องไปกับกู สิ้นคำพูดของยมทูตก็ดึงวิญญาณของไอ้เอ็มให้กลับสู่นรกที่เคยหนีมา เช้าวันต่อมาท่ามกลางงานศพของไอ้เอ็ม นางน้อยได้ร้องไห้โศกเศร้าเสียใจกับการตายของลูกชายที่มียายพรคอยดูแลอยู่ไม่ห่าง แม้หลวงพ่อจะบอกว่าเอ็มไม่ใช่ลูกชายของเธอ แต่นางน้อยเลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็ก ก็อดเสียใจไม่ได้ ซึ่งหลวงพ่อก็บอกให้นางน้อยปล่อยวางกับสิ่งที่เกิดขึ้น และหมั่นทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้มากๆ เพื่อตัวเอง จะได้หลุดพ้นจากดวงวิญญาณที่สัมภเวสี ที่มาแฝงตัวหนีมาเกิดเมื่อ 16 ปีที่แล้ว ก็จบแล้วนะครับกับเรื่องเล่า ผีไอ้เอ็มหนีนรกมาเกิด อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามด้วยนะครับ